สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามร่วมกับ บริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ
โค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ประธานาธิบดีบารักโอบามาและนายมิตต์ รอมนีย์ผู้ท้าชิงจากพรรครีพับลิกันลงพื้นที่หาเสียงอย่างหนักในรัฐสวิงสเตทขณะที่ผลสำรวจพบว่าผู้นำสหรัฐมีคะแนนนำเล็กน้อยในรัฐโอไฮโอและฟลอริดา เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติยืนยันมีขบวนลอบสังหารพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจริงพร้อมเตือนกลุ่มคนเสื้อแดงไม่ควรประมาทด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเผยเบื้องต้นมีการจับกุมผู้ต้องหาซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่สัญชาติพม่าสารภาพได้รับการว่าจ้างจากฝั่งไทยขณะที่มีรายงานว่าพันตำรวจโททักษิณยกเลิกการเดินทางมาจังหวัดท่าขี้เหล็กแล้วแต่ยังจะเข้าพบหารือกับผู้นำพม่าที่กรุงเนปิดอว์เหมือนเดิม ตำรวจพิษณุโลกจับเจ้าหน้าที่ป่าไม้ประจำหน่วยนาล้อมสมคบทีมอุ้มผู้อำนวยการกองวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกหลังเปิดบ้านพักที่หน่วยป่าไม้บ้านดงเป็นสถานที่กักขัง กลุ่มผู้พิการแจ้งกองปราบปรามจับสองสามีภรรยาซึ่งเป็นผู้พิการด้วยกันหลอกลงทุนโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลมูลค่าความเสียหายกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันอังคารที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะบรรยากาศของการเตรียมเลือกตั้งผู้นำสหรัฐอเมริกาคึกคักทั่วโลกทีเดียวนะคะเพราะว่าเป็นที่จับตามองว่าว่าที่ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาซึ่งอาจจะหมายถึงผู้นำของโลกเนี่ยจะเป็นใครกันแน่นะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาติดตามบรรยากาศของการเตรียมการเลือกตั้งในประเทศไทยกันบ้างนะคะหลายๆรายการเขาอยู่ต่างประเทศแต่ว่าวันนี้เรายังติดตามอยู่ในประเทศไทยวันนี้อาจารย์จุลชีพจะมาแนะนำวิธีการติดตามข่าวนี้ให้ให้สนุกแล้วก็ดูซิว่าทิศทางควรจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปชมรายงานพิเศษเรื่องนี้กันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
ในที่สุดการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐที่ทั่วโลกจับตามองก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายก่อนจะมีการเปิดการลงคะแนนกันในช่วงค่ำวันนี้ตามเวลาในประเทศไทย คู่ชิงตำแหน่งทั้งประธานาธิบดีบารักโอบามาจากพรรคเดโมแครตและนายมิตต์ รอมนีย์จากพรรครีพับลิกันต่างทุ่มสุดตัวให้กับการหาเสียงเป็นวันสุดท้ายหลังจากใช้เวลาตลอด สิบแปด เดือนที่ผ่านมาตะเวนขึ้นเวทีหาเสียงและเผชิญหน้ากันแบบตัวต่อตัวสามครั้งในการประชันวิสัยทัศน์ โดยรัฐที่มีการช่วงชิงคะแนนกันมากที่สุดคือเก้ารัฐที่เรียกกันว่า Swing State ประกอบด้วยฟลอริดา เวอร์จิเนีย นอร์ทแคโรไลนา นิวแฮมป์เชียร์ โอไฮโอ วิสคอนซิน ไอโอวา โคโลราโด และเนวาดา ซึ่งมีจำนวนคณะผู้เลือกตั้งหรือ Electoral Vote รวมกันมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบหก เสียง ขณะที่โพลล่าสุดของหลายสำนักพบว่าทั้งคู่มีคะแนนสูสีกัน โดยประธานาธิบดีโอบามานำอยู่เล็กน้อยที่ร้อยละ สี่สิบแปด ต่อร้อยละ สี่สิบเจ็ด หรือบางสำนักให้ทั้งคู่เสมอกัน ซึ่งหากเป็นไปตามผลการสำรวจ การเลือกตั้งครั้งนี้จะมีโอกาสพลิกผันให้สหรัฐต้องเปลี่ยนผู้นำคนใหม่ หรือจะทำให้มีการฟ้องร้องกัน เหมือนการเลือกตั้งเมื่อปี สองพัน ระหว่างอดีตรองประธานาธิบดีอัลกอร์และอดีตประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช หรือไม่ติดตามช่วงหน้าค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ ยี่สิบ ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
เขียวหวานไก่ใส่อะไรถึงอร่อย
ทอง นี่ไง ทอง
กะทิถุงชาวเกาะพร้อมมอบสร้อยคอทองคำมูลค่ากว่า สามล้านบาท เพียงคุณส่งซองเปล่ากะทิถุงชาวเกาะวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้
รีบๆกันหน่อยนะครับพี่น้อง
ฮัช ฮัช ฮัช
มิสุมารุให้
เข้ามาแล้ว งานเลยเราจ่อย
มิสุมารุให้
สำรวจความคิดเจาะลึกในความต่างเพื่อสร้างปรากฏการณ์แห่งความเข้าใจกับ The Pole เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์
เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์
ชมชีวิตสัตว์ป่าและการตามถ่ายภาพเสือเบงกอล อุทยานแห่งชาติรันธัมบอร์ตอนที่ สาม สุดล่าฟ้าเขียว เสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้เวลา หกนาฬิกา
ช่วยคิดช่วยทำโดยยาหม่องตราถ้วยทองจากบริษัทถ้วยทองโอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
นายกรัฐมนตรีพบหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีสามประเทศ คือโปแลนด์ นอร์เวย์ และอิตาลี ก่อนเข้าร่วมพิธีเปิดการประชุมผู้นำเอเชียยุโรป ที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยืนยัน การปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเป็นวันละ สามร้อย บาท ใน เจ็ดสิบ จังหวัดที่เหลือ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคมนี้ จะยังคงเดินหน้าต่อไป แม้สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย จะขอให้ชะลอออกไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแป ด ภัยแล้งหลายจังหวัดในภาคอีสานเริ่มส่งผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปาและพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิโดยเฉพาะที่จังหวัดมหาสารคามและยโสธรทำให้ผลผลิตข้าวทั้งจังหวัดลดลง ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักจากไซโคลนนีลามที่พัดถล่มชายฝั่งอินเดียเมื่อสัปดาห์ก่อนทำให้เกิดน้ำท่วมทางภาคใต้ของประเทศมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสอง คนและอีก หกหมื่น คนต้องไร้ที่อยู่อาศัยพืชผลทางการเกษตรและนาข้าวจำนวนมากต้องจมอยู่ใต้น้ำ
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะวันนี้รองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวันโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่กับเราสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังดูข่าวกันว่าอินเดียน้ำท่วม
อืม นะครับ
ช่วงนี้ช่วงกฐินเนี่ยคนไทยไปทอดกฐินแล้วก็ไปทำบุญอินเดียเยอะมาก
ครับ ครับ ถ้าไปทำบุญแถวแถวสังเวชนียสถานคงไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะคงไม่โดนก็เลยกำลังดูว่าเอ๊ะท่วมตรงไหนจะแถวแถวที่พวกเราไปทำบุญกันหรือเปล่านะคะก็คงไม่
อันนี้มาทางตอนใต้ ครับ อืมอืมครับ คงคงไม่กระทบเท่าไหร่
ไม่โดนอันนี้อยู่ใต้มากๆก็คงจะไม่เป็นไรถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะครับทางเหนือเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
ถ้าใครไปอินเดียแถวๆช่วงนั้น
แต่อินเดียเนี่ยไป ไปทำบุญได้ก็ช่วงนี้ค่ะเพราะว่าถ้าช่วงหน้าร้อนนี่อื้อหื
ครับ โอ้โห นะครับเหมือน
อ
เหมือน เหมือนกับเอาที่เป่าผมมามาเป่าใส่หน้าเลยนะครับ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลย
ร้อนขนาดเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดไทยซึ่งคนอินเดียเขาไม่ได้ทำบุญเพราะว่าคนอินเดียส่วนใหญ่เขาเป็นฮินดูใช่ไหมคะอาจารย์วัดไทยเราถึงจะได้เงินปัจจัยในการทำบุญเพื่อเลี้ยงดูพระทั้งวัดเนี่ยแค่ครึ่งปี
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
นี้เท่านั้นเพราะว่าอีกครึ่งปีที่ร้อนกับฝนหนักเนี่ยคนไทยไม่ไปแล้วก็ไม่มีคนทำบุญท่านก็จะต้องเก็บปัจจัยเอาไว้ดูแลกันต่อไปอีกครึ่งปีนี่ก็จะเป็นลักษณะของวัดไทยใน
ครับ ก็ไม่ค่อยมาใช่ใช่ครับ ครับ ครับ อือฮึ
อินเดียนะคะ
นี่นี่พูดด้วยความเชี่ยวชาญนะครับ ไปบ่อย
ไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ก็ก็พอพบเห็นมีประสบการณ์อยู่บ้างแต่ว่าไปทอดกฐินมาที่สงขลาก็ได้สตังค์ไปพอสมควรล้านกว่าบาทนะคะก็เลยเอาบุญมาฝากอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันเมื่อวานเอาฝากไปแล้ววันนี้ก็ฝากอีกรอบหนึ่งอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ส่งเงินเข้ามาจริงๆนะเอ่อเงินอาจจะไม่ได้ดูเยอะแยะมากมายนะนะคะแต่ว่าจำนวนบัญชีจำนวนยอดที่ส่งมาเนี่ยคนละเล็กคนละน้อยเนี่ยเป็นจำนวนมากทีเดียวก็ถือว่าคนไทยก็ยัง
ครับ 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 อืม อือฮึ ครับ ครับ ร่วมกันทำบุญร่วมกันทำบุญต่อไปครับ
นะคะช่วยกันทำบุญอยู่เสมอเพราะว่าจริงๆทอดกฐินปีปีหนึ่งนี่เยอะมากนะวัดไทยเยอะมากคนก็ช่วยช่วยกันไปทอดกฐินดูแลพระพุทธศาสนากันต่อแต่ว่าบ้านบ้านเขาบ้านเขาที่อเมริกาโหตอนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะคะอาจารย์คึกคักมากบ้านเราก็ตื่นเต้นไปด้วย
อือฮึอือฮึ ครับครับ ครับครับ อือฮึ ครับ ใช่ครับ เพราะว่าก็อเมริกาทุกคนก็รู้นะครับว่ามีบทบาทขนาดไหน
นะคะ ค่ะ
และก็แถมประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเขาบอกว่าเขาเป็น first Pacific President นะครับเป็นประธานาธิบดี
อือฮึ
Pacific คนแรกนะครับแล้วก็เขาก็ค่อนข้างสนใจเอเชีย
ค่ะ
แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำของของประเทศในในเอเชียด้วยนะครับและแถมถ้าชนะเนี่ยอาจจะมาเยือนอาเซียนได้นะครับมีก็มีข่าวอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำนะครับของอาเซียน
ค่ะ ในเอเชียใช่ นี่ ค่ะ
แล้วก็ประเทศคู่เจรจาเนี่ยนะครับใน
ค่ะ
อีเอ
ค่ะ
เอส เนี่ยนะครับที่พนมเปญกลางเดือน
อือฮะ อ่า
นะครับตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่นะครับทางทางฝ่ายอาเซียนก็ลุ้นอยู่คุณฮุนเซนนี่ลุ้นเต็มที่เลยนะครับอยากจะให้อยากให้โอบามาได้นะครับโอ้
ค่ะ ลุ้นอยากให้โอบามาได้นะคะ เอาถ้ารอมนี่ได้คิดว่าไม่มาเหรอคะ
นะครับ รอมนี่เขาคงจะเอ่อเท่าที่ดูจากที่เขาพูดเนี่ยนะครับในตอนดีเบตเนี่ยเขาจะให้ความสนใจกับกับตะวันออกกลางค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เขาคงจะต้องเตรียมทีมเพื่อที่จะรับตำแหน่งและตอนนี้เขาก็ยังไม่เป็นประธานาธิบดีเต็มตัวเพราะต้องมีการสาบานตัวก่อนเขาก็คงจะไม่มาน่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แต่ก็เห็นตะวันออกกลางหลายๆประเทศก็เชียร์โอบามาอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับครับโอ้เนี่ยก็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 พยายามอยู่เหมือนกันตอนนี้นะครับ
ที่มีข่าวกันออกมาก็ ค่ะอาจารย์ค่ะมีแนวโน้มคือดูแล้วคะแนนมันสูสีมาก
สูสี นะครับสูสีมากเลยนะครับ
ถือว่าเป็นมากที่สุดไหมคะอาจารย์ใน
ก็สูสีผมว่าสูสีพอๆกับในช่วงที่ประธานตอนนั้นกอกับบุชนะครับกอรองประธานาธิบดีของคลินตันเนี่ยนะครับกับบุชผู้ท้าชิงเนี่ยตอนนั้นก็ใกล้เคียงกันมากทีเดียวตอนนั้นเรียกว่า
ค่ะกกับบุช ค่ะ ค่ะ
บุชชนะแบบฉิวเฉียดนะครับ
อืม
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับจากสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนะครับแล้วก็กอก็ได้สองร้อยหกสิบหกนะไปแพ้กันที่ฟลอริดานะ
ค่ะ อื
แล้วก็คะแนนชนะกันนิดเดียวนะครับก็เลยต้องมีให้มีการนับคะแนนมีอะไรต่างอะไรต่างเหล่านี้ก็มีการฟ้องร้องต่อศาลอย่างพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ในสุดเขาก็ชนะนะครับหลังจากนั้นมาบุชก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับจนกระทั่งมาคราวที่แล้วเนี่ยนะครับแมคเคนกับโอบามานะครับอันนั้นชนะแลนสไลด์เลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าคนเบื่อพรรครีพับลิกันนะครับทำเศรษฐกิจแย่นะครับแต่คราวนี้เนี่ยตอนแรกทุกคนก็คิดว่าโอบามาจะนอนมานะครับแต่ก็ปรากฏต้องวิ่งกันใหญ่เลยตอนนี้นะครับเพราะว่าไปเสียท่าเอาเอาไปเสียท่าเอาตอนที่ที่
ม ค่ะ นับคะแนนใหม่อ่าใช่ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม โอบามา อันนั้นห่างอ่า ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ประมาทไม่ได้ ดีเบต
ดีเบตนะครับแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจที่มันยังฟื้นตัวค่อนข้างช้าแต่ตอนนี้สถานการณ์นะครับเศรษฐกิจดูเหมือนว่าจะมีแนวโน้มจะฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นโอบามาก็น่าจะมีโอกาสนะครับโพลก็ชนะนิดหน่อยนะครับโพลชนะนิดหน่อยก็คงจะต้องดูกันนะครับแต่ที่ผมเป็นห่วงก็คือที่รัฐนิวยอร์กเนี่ยนะครับรัฐนิวยอร์กซึ่งเป็นรัฐที่น่าจะเดโมแครตน่าจะได้นะครับแต่ทีนี้เนื่องจากเขาไปเจอกับไอ้ปัญหาภัยพิบัตินะครับของของคุณแซนดี้เนี่ยนะครับมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อาใช่ๆค่ะ มาแรงมากนะแซนดี้นี่โอ้โฮ
มาแรงมากอย่างไม่น่าเชื่อนะครับมันเหมือนกับหนังเรื่อง Perfect Storm นะครับ
อ๋อ ค่ะ
คือคือมาแล้วก็แรงมากทีเดียวนะครับเรียกว่าไอ้บ้านซึ่งอยู่ใกล้ๆกับทะเลเนี่ยนะครับโอ้โหน้ำมันน้ำมันพายุมันมันเข้ามาอย่างค่อนข้างรุนแรงมากทีเดียว
ค่ะ พัง พังทลายหมดเลย คือบ้านฝรั่งนี่เขาจะสร้างแข็งแรงกว่าบ้านแถวเอเชียนะคะแข็งแรงมาก
ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่แต่ก็สู้ไม่ไหวครับ
โอ้โฮแปลว่าคือถ้าจะมาแถวเอเชียนี่โอ้โฮ
นะครับ อืม คงคงจะเสียชีวิตกันอีกแยะเลยนะครับแล้วก็แถมไอ้พวกรถไฟใต้ดินนี่ก็นะครับน้ำท่วมเข้าไปหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นที่ผมเป็นห่วงเหลือเกินว่าหลายคนอาจจะมัวกังวลนะครับบ้านก็ไม่มีที่นะต้องไปอยู่ต่างๆนี้จะมาลงคะแนนกันหรือเปล่าเพราะรัฐอันนี้ซึ่งเคยแต่โอบามาก็แสดงบทบาทของการเป็นผู้นำที่ชัดเจน
กระจัดกระจายแน่นอน น้ำท่วมหมดเลยอ๋อค่ะๆ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับไปให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เลยนะครับแม้กระทั่งผู้ว่าการรัฐนิวเจอร์ซีย์ซึ่งเป็นรีพับลิกันก็ยังชมนะครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนเนี่ยนะครับจะออกมาทำหน้าที่ในการลงคะแนนหรือเปล่าถ้าออกมาเต็มที่ก็คิดว่าโอบามาน่าจะได้
ค่ะ อืม ค่ะ เอาถ้าทำ ถ้าซื้อใจจริงๆแล้วช่วยจริงๆเขาก็คงต้องยอมสละเวลาออกมาช่วย
นะครับ ก็น่าจะออกมาแต่ก็อาจจะมีหลายคนที่นะครับบ้านก็ เอ่อเสียหายไปอะไรต่าง
ไม่มีอารมณ์ไปเลือกตั้ง
อะไรทำนองนั้นนะครับแต่ที่น่าจับตามองก็คือฟลอริดาแล้วก็โอไฮโอ
อะไรเงี้ย ค่ะ ค่ะ อ่ะ ประจำเลยเป็นรัฐที่
นะครับนะครับ <laughs> เหมือนกับเมื่อที่อีกแล้วนะครับ
เมื่อต้องต้องดูรัฐนี้ว่าเขาจะเอายังไงนะเขาเลือกใคร
แต่ผมคิดว่าโอบาเอ่อที่ฟลอริดาเนี่ยนะครับแม้ว่าโอบามาจะได้เปรียบนิดเดียวเนี่ยนะครับแต่ผมคิดว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเนื่องจากรัฐนี้ค่อนข้าง
อืม
conservative นะครับ
ค่ะ
สงสัยเหลือเกินว่าเอ่อรอมนี่อาจจะได้นะครับแต่โอไฮโอเนี่ยคิดว่าโอบามาน่าจะมาแต่ที่ถ้าคะแนนมันเกิดสูสีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องอีกแล้วนะครับ
คิดว่า เราอืม เอ๊ะ ถ้าเกิด อ่าค่ะ นับคะแนน
<laughs> นับคะแนนมาอาจต้องนับถึงสองแห่งซะด้วยซ้ำไปนะครับก็คือที่โอไฮโอกับที่ฟลอริดา
อืม เอ๊ะ เวลานับคะแนนใหม่นี่มันทำให้การนับคะแนนอย่างเป็นทางการล่าช้าไปด้วยไหมคะอาจารย์การประกาศผลนะคะ
ใช่ใช่ใช่ต้องต้องมีการประกาศผลช้าไปนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าหากว่าคะแนนมันมันเอ่อเรียกว่าชนะค่อนข้างมากแล้วไอ้ตรงนี้ก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ปีนี้ผมก็ไม่แน่แต่ผมยังคิดว่านะท้ายที่สุดแล้วโอบามาน่าจะได้ประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบเศษสองร้อยเจ็ดสิบแปด
อ่าค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
นะครับรอมนี่ก็น่าจะสักสองร้อยหกสิบ
อ่ะงั้นเดี๋ยวมาให้อาจารย์แนะนำวิธีการติดตามข่าว เพราะว่าช่องสามนี่ก็เกาะติดตอนนี้กระจายกันไปอยู่ทั่วอเมริกาแล้วนะคะทั้งทีมคุณสรยุทธ์ทีมคุณกิติ
ครับ อืมครับ
ทีมใครต่อใครไปอยู่ที่อเมริกากันเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
ต้องติดตามอย่างไรถึงจะมีเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าใครจะชนะนะคะ
ครับได้ ครับ
พักครู่หนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อระหว่าง change กับ real change ใครจะมาสักครู่ค่ะ
บ่อยครั้งที่คุณเจ็บป่วย การได้รับการรักษาที่ถูกต้องรวดเร็ว อาจดูไกลเกินเอื้อม จนทำให้คุณหายป่วยช้าลง ที่ แอคซ่า เราสร้างมาตรฐานใหม่ของการประกันสุขภาพ ช่วยเปิดโอกาสให้คุณเข้าถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนับพันคนได้อย่างง่ายดาย ทั้งในและต่างประเทศ ด้วยแผนประกันสุขภาพของ แอคซ่า มั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง แอคซ่า นิยามใหม่ของมาตรฐาน
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด ห้าแสน บาท ไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด สองหมื่น บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
ผู้ชายอายุมากมากผู้หญิงอายุน้อย
ผู้หญิงอายุมากมากผู้ชายอายุน้อยน้อย
โอ้ยอายุต่างกันขนาดนั้นจะไหวเหรอคะเนี่ย
รักต่างวัยทำยังไงให้ยืดยาว ติดตามวันอังคารนี้ค่ะ
ติดตามวันอังคารนี้ค่ะ
แจ๋วอังคารนี้ชวนคุณไปโต้คลื่นเล่นเซิร์ฟกลางกรุงค่ะ จะอยู่ที่ไหนติดตามในแจ๋วนะคะ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ฮิราคาวาแผ่นเจลรองนอนเย็น ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชคงโอสถ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สามร้อยเก้าสิบเก้า วันจากธนาคารออมสิน
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับการเตรียมติดตามผลการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐอเมริกา อาจารย์คิดว่าดูยังไงให้สนุกสำหรับการเลือกตั้ง
ครับ เอ่อก็คงจะต้องคอยติดตามดูนะครับ คือถ้าหากว่าเราสังเกตแผนที่อเมริกาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นรูปคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับจะเห็นว่าตรงกลางซึ่งเป็นรัฐทางด้านการเกษตร
ค่ะ ค่ะ อาจจะมีตัวอย่างมีตัวอย่างอ่ะดูนะคะนี่หน้าตาที่
นะครับเนี่ยนะครับครับอันเนี้ยนะครับ ครับ
เราเราติดตามดูแผนที่เขาคงจะมีกราฟิกขึ้นนะนะคะ
ครับนะครับครับ
ตอนเราติดตามผลการเลือกตั้ง
ใช่ครับคือคือตรงกลางเนี่ยนะครับจะเป็นรัฐที่เรียกว่าเอ่อนะครับเป็นรัฐที่พวก conservative อยู่กันแยะนะครับเป็นรัฐการเกษตรจะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นแต่แต่พวก
ค่ะ ค่ะ
electoral vote ไม่ค่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยได้ข่าวว่าทางฝ่ายของ Republican น่าจะได้นะครับในขณะที่สองด้าน
ค่ะ รอมนี่ น่าจะมา
<coughs> นะครับทางด้านซ้ายกับทางด้านขวาเนี่ยเป็นรัฐอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นมีพวกพวกกรรมกรแยะนะครับแล้วก็โอบามาน่าจะได้
ค่ะ แต่เขาบอกว่าอะไรนะคนที่ตกงานเยอะๆนะเขาก็ไม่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  happy กับโอบามาใช่ไหมคะ
นะครับตรงนี้นะครับ นะครับก็คนคนคนตกงานเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็เออมันก็มีบางส่วนที่เริ่มจะได้งานแต่จำนวนส่วนใหญ่แล้วมันยังเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ อยู่คราวนี้ก็จะเป็นการดูซิว่าโอบามาจะเป็นประธานาธิบดีคนแรกนะครับที่ที่มีคนตกงานถึง
อืม ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ ได้ยังได้
สีแดงกับสีน้ำเงินหมายถึง
นะครับ นะครับสีสีแดงก็เป็นพรรคของรอมนี่นะครับเป็นริพับลิกันนะครับสีน้ำเงินก็จะเป็นนั่นนะครับก็คือสังเกตดูข้างล่างก็จะเป็นภาพนะครับภาพนะครับ
รอมนี่เป็นริพับลิกันนะคะสีแดง ว่าจะไปดูรอมนี่เยอะกว่าสีน้ำเงินนะคะอาจารย์
คือคือคืออ่านะครับคือคือตรงกลางไงนะครับตรงกลางซึ่งซึ่งประชากรอยู่ค่อนข้างไม่มากนักนะครับเเพราะฉะนั้นก็เป็นพรรคของริพับลิกันจะเป็นส่วนใหญ่นะก็แล้วก็
ตรงกลางอ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
conservative ด้วยนะครับในขณะที่ประชาชนเนี่ยจะอยู่กันค่อนข้างหนาแน่นทางด้านริมฝั่งชายฝั่งทั้งแปซิฟิกแล้วก็แอตแลนติกด้วยนะครับจะเห็นได้ว่ารัฐที่เป็นอุตสาหกรรมนะครับจะเเป็นสีน้ำเงินจะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ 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 อ๋อพื้นที่เยอะไม่ได้แปลว่าประชากรเยอะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อาจจะพื้นที่เล็กแต่หนาแน่นนะประชากรมากกว่าถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเสียงของเรียกว่ามันเราต้องดูสองอย่างนะครับก็คือ
ค่ะ
popular vote นะครับกับ
ค่ะ
electoral vote นะครับ popular vote ก็คือคะแนนเสียงที่ที่ประชาชนไปเลือกนะครับซึ่งตอนสมัยของกอกับบุชเนี่ยนะครับเมื่อ
ค่ะ ประชาชนไปเลือก ค่ะ อืม
สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ากอได้ popular vote นะครับแต่บุชได้
ค่ะ
electoral vote นะครับสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเฉียดฉิวเฉียดอีกเหมือนกัน
อืม อืม สองร้อยหกสิบเก้ากับสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกับสองร้อยหกสิบหสิบห้า
หกสิบ หกสิบ หกสิบห้าคะ
ครับใช่ครับ
สิบห้าอ่า
นะครับก็ก็ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราคงจะดู popular vote ไม่ได้นะครับคงจะต้องดู
ค่ะ
electoral vote อย่างชัดเจนนะครับใน electoral vote เนี่ย
อ่าฮะ อ๋อคราวที่แล้วแม็ก แมคคินีกับ
นะครับนะครับเอ่อ electoral vote นี่ก็ก็เอ่อบางที
ขณะนั้นมันของ อัลกอร์อ่าฮะ
คือหมายถึง ถ้าชนะในรัฐนั้นก็จะได้ไปหมดเลยนะครับถ้าชนะเพราะชัยชนะในรัฐอย่างเช่นโอไฮโอก็ดี
อืมค่ะ อืม
นะครับฟลอริดาก็ดีนะครับนิวแฮมป์เชียร์ก็ดีเนี่ยนะครับอันนี้มีความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์ก็คงจะต้องคอยดูอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตอนแรกๆเนี่ยคะแนนเสียงจะจากภาคกลางของของประเทศเนี่ยจะมาค่อนข้างเร็วนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็จะดูเหมือนกันนะดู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 ดีนะครับแต่ทีนี้ไอ้
รอมนี่ก็อาจจะดูอืมมาแน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
electoral vote นี่มันไม่มากใน electoral vote ไม่มากมันไปมากกว่าตรงรัฐต่างๆนะครับ
ค่ะ นับคะแนนเสร็จน่าจะประมาณสักเมื่อไหร่คะอาจารย์คะ
ผมก็แค่คงอีกสักอีกสักวันหนึ่งนะครับอีกสักวันหนึ่ง
แปลว่าเลือกเลือกคืนนี้สองทุ่ม
ครับนะครับ
ก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้สองทุ่ม
วันวันพรุ่งนี้เย็นๆน่าน่าจะน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับเป็นภาพชัดขึ้นแต่คงยังไม่เป็นทางการ
เย็นๆค่ะ อ่าทางการจะประกาศสักเมื่อไหร่คะอาจารย์คะ
นะครับไม่ได้เป็นทางการนะครับ ทางการก็คงจะประกาศเมื่อมีการนับคะแนนเรียบร้อยแล้วก็คงจะผมว่าอย่างประมาณอย่างสัก สามสี่ วันหลังจากนี้ไปนะครับสามสี่วันหลังจากนี้ไปนะครับประมาณวันศุกร์น่าจะน่าจะรู้
สามสี่วันก็อาจจะประมาณวันศุกร์ อ่า
นะครับเพราะว่าถ้าโอบามานะครับจะชนะเนี่ยนะเขาก็ต้องเตรียมการที่จะมาแหละนะครับได้ข่าวว่าการมาเยือนเอเชียครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมาเยือนคือคือจะมาประชุมที่ที่พนมเปญนะครับแต่ก็มีข่าวว่าเขาอาจจะมาประเทศไทยและพม่าด้วย
ค่ะ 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 อื
นะครับซึ่งก็จะเป็นประธานาธิบดีอเมริกาคนแรกเลยนะที่มาพม่าเนี่ยนะครับอันอันเนี้ย
ม ค่ะ แต่ต้องเป็นโอบามาใช่ไหมคะไม่ใช่รอมนี่
อ่า อันอันใช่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 นะครับอันนี้อันนี้ก็น่าน่าจับตามองนะครับอีกอันหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอเมริกาก็จะมาเยือนประเทศไทยนะครับลีออนพาเนต้าอันนี้ก็แสดงเห็นว่าอเมริกาให้ความสำคัญกับภูมิภาคนี้ค่อนข้างมาก
อ่าฮะ ค่ะ อืม ค่ะ แต่อยู่ภายใต้รัฐบาล
ครับ
ของโอบามาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้นำสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้
ถูกต้องถูกต้องนะครับ ค่ะก็ก็ก็คือถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงคือถ้าโอบามาชนะเนี่ยนะครับรัฐมนตรีคงยังมานะครับเพราะยังมีการประชุมกันอยู่นะครับฮิลลารีกับเลออนพาเนต้าคงจะมาแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประธานโอบามาอาจจะไม่มานะอาจจะไม่มานะครับ
อ๋อค่ะแต่คลินตันก็ช่วยกันสุดตัวอยู่กับโอบามานะสุดตัว
ครับครับ อันนี้เห็นแล้ว เรียกว่าคุณบิลคลินตันนี่เรียกว่าได้ใจนะครับเพราะว่าเพราะพูดซะเสียงแหบเลยนะครับ
อ่า
<laughs> my voice เออเขาบอกว่านะ my voice is for the service of my president นะครับเนี่ยพูดอย่างนั้นเลยนะครับ
นี่ ค่ะ
นี่นี่ก็นะครับ
ยอมเสียสละ
นะครับใช่คือคือเขามีความสามารถนะใช่ใช่นะครับเขาก็มีความสามารถในการพูดให้ประชาชนเข้าใจนะนะครับ
เต็มที่เลยดารงดาราก็เชียร์โอบามากันนะคะส่วนใหญ่ อ่า งั้นก็ต้องมาติดตามพรุ่งนี้เช้าเนี่ยดรสุวุฒิสายเชื้อจะมาเพราะว่าคงจะเห็น
ครับ อืม
exit poll มาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าเลือกตั้งกันตอนสองทุ่มเนี่ยตอนเช้าของเราเนี่ยก็คงจะพอเห็นหน้าเห็นหลังว่าใครมีโอกาสดรสุวุฒิจะมาช่วยวิเคราะห์กับเรานะคะ
ครับครับ อือฮึ อือฮึ ครับว่าครับ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยมาติดตามกันกันละกันว่าผลการเลือกตั้งนับคะแนนเป็นทางการจะเป็นอย่างไรเอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้ววันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะคะสลับวันกันมัวนิดหน่อย
ครับ ครับ
<laughs> สัปดาห์นี้อันนี้เพื่อให้ติดตามทันสถานการณ์
ครับ
ได้คนที่รู้จริงมาช่วยวิเคราะห์ให้ด้วยเดี๋ยวพี่ติดตามเด็กคิดเด็กทำการปิดท้ายที่ทางข่าวในวันนี้ค่ะพรุ่งนี้เช้ากลับมาติดตามกันต่อกับผลเลือกตั้งผู้นำสหรัฐอย่างไม่เป็นทางการนี้ลาสองคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ สารคดีชุด แปดสิบสี่ เหรียญกษาปณ์แห่งองค์ราชันวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดการเดินรถไฟจากกรุงเทพไปยังพระนครศรีอยุธยาเป็นปฐมฤกษ์ และถือกันว่าการรถไฟได้วางรากฐานบนแผ่นดินสยามนับตั้งแต่นั้น ด้วยทรงตระหนักดีว่าเส้นทางรถไฟจะช่วยให้การเดินทางติดต่อระหว่างพระนครกับมณฑลชายแดนเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็ว ซึ่งจะเป็นผลดีแก่การบริหารราชการแผ่นดิน ช่วยในการตรวจตราป้องกันพระราชอาณาจักรจากการรุกรานหรือภัยคุกคามชายแดน รวมทั้งยังช่วยเปิดภูมิประเทศให้ประชาชนพลเมืองเข้าทำประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่ง กระทั่งเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในวาระครบ หนึ่งร้อย ปีการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้จัดสร้างเหรียญกษาปณ์เพื่อเป็นที่ระลึกขึ้นในโอกาสนั้น โดยออกแบบให้เหรียญด้านหน้า มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชอยู่เคียงคู่กัน และด้านหลังมีเครื่องหมายของการรถไฟแห่งประเทศไทย มีข้อความว่า หนึ่งร้อย ปีการรถไฟแห่งประเทศไทยกำกับอยู่ จากวันนั้นถึงวันนี้ กิจการรถไฟไทยมีพัฒนาการและได้รับความนิยมมากขึ้นเป็นลำดับ และปัจจุบันรถไฟยังเป็นบริการขนส่งสาธารณะที่คนไทยส่วนใหญ่สามารถเข้าถึงได้
วันนี้ต้องติดตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานจะพิจารณาเรื่องการแต่งตั้งอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแทนนายดำรงพิเดชที่เกษียณอายุราชการวิปฝ่ายค้านจะประชุมวางประเด็นและกำหนดตัวผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนายนพดลปัทมะจะแถลงเรื่องการเดินทางเยือนพม่าของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมหรือไม่